ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ แนวปฏิบัติในสติปัฏฐาน ธรรมกถาในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วัดบวรนิเวศวิหาร ธรรมกถาครั้งที่ ยี่สิบ แสดงเมื่อ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่ จะได้กล่าวถึงทุกขนิโรธ คือความดับทุกข์ พระพุทธศาสนาเป็นสรณะคือที่พึ่งของโลกได้ ก็เพราะสอนให้ดับทุกข์ได้ ความดับทุกข์จึงเป็นผลที่มุ่งหมายสำคัญ ถ้าสอนให้ดับทุกข์ไม่ได้ คำสอนนั้นก็ไร้สาระ แต่การดับทุกข์นั้นต้องมีการปฏิบัติเหตุที่จะทำความทุกข์ให้ดับ การปฏิบัติในเหตุนั้นเป็นหน้าที่ของบุคคล แม้คำสอนจะมีสาระ แต่ถ้าบุคคลไม่ปฏิบัติในเหตุ ก็ไม่สามารถจะได้รับผลคือความดับทุกข์ได้ ฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของทุกๆคนที่จะปฏิบัติในเหตุ การปฏิบัติในเหตุนั้นโดยตรงก็คือการปฏิบัติทางจิตใจ แต่จะไม่แสดงในวันนี้ ในวันนี้จะแสดงถึงผลก่อนคือความดับทุกข์ ซึ่งเป็นผลที่เป็นหลักสำคัญ อันทำให้เห็นว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น ปฏิบัติได้ผลคือดับทุกข์ได้จริง ให้ทุกๆคนกำหนดดูรวมเข้ามาที่จิต กำหนดดูจิตในบัดนี้ที่น้อมออกไปรู้เรื่องต่างๆ ในบัดนี้ก็น้อมออกไปรับรู้เสียงอบรมธรรมะ ถ้ารักษาจิตให้น้อมออกมารับรู้ธรรมะดังนี้ รู้สึกว่าจิตของตนเป็นอย่างไร มีความสงบ มีความเย็นหรือไม่ ถ้ารู้สึกว่าจิตมีความสงบ มีความเย็นก็แสดงว่าธรรมะที่แสดงอันเป็นภายนอก กับธรรมะที่กำหนดรู้ที่ใจอันเป็นภายใน เป็นนิยานิกะ เครื่องนำออกจากทุกข์ และความสงบความเย็นนี้ก็เป็นความดับทุกข์ แม้เป็นความดับทุกข์ชั่วขณะที่จิตกำหนดอยู่ในธรรม ก็ส่องให้เห็นว่า เมื่อจิตกำหนดอยู่ในธรรมเสมอ ก็ย่อมจะมีความดับอยู่ในธรรมเสมอ คราวนี้กำหนดดูจิตที่น้อมออกรับรู้เรื่องภายนอก เรื่องรูปที่ตาได้เห็น เรื่องเสียงที่หูได้ยิน เรื่องกลิ่นที่จมูกได้รู้ เรื่องรสที่ลิ้นได้ลิ้ม เรื่องสิ่งถูกต้องที่กายได้ถูกต้อง และเรื่องรูปเรื่องเสียงเป็นต้นที่ใจได้ประสบพบผ่านมาแล้ว อันเก็บไว้ในใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีบ้าง น่ายินร้ายบ้าง น่าหลงงมงายบ้าง จิตก็จะรู้สึกร้อนกระสับกระส่ายวุ่นวายขึ้นทันที เป็นจิตที่ไม่สงบ เป็นจิตที่ไม่เย็น เพราะว่าเมื่อน้อมออกไปรับรู้เรื่องดังกล่าว ก็เกิดความยินดี เกิดความยินร้าย เกิดความหลงงมงาย หรือหลงติดขึ้นทันที จิตก็ร้อนทุรนทุรายกระสับกระส่าย นี้เป็นความทุกข์อย่างละเอียด อาจไม่รู้สึกว่าทุกข์ ต่อเมื่อได้เคยประสบความสงบใจด้วยธรรมะ ซึ่งจะรู้สึกได้ว่าความไม่สงบทุรนทุรายกระสับกระส่ายนั้นเป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง แต่บุคคลโดยมากไปรู้สึกอยู่ในทุกข์อย่างหยาบยิ่งกว่านั้น อันปรากฏเป็นความแห้งผากใจ เป็นความคร่ำครวญใจ เป็นความไม่สบายกายใจ เป็นความคับแค้นใจมากหรือน้อย ซึ่งเป็นทุกข์ที่ขยายออกไปจากความทุกข์อย่างละเอียด พิจารณาดูให้ซึ้งเข้ามาอีกว่า ทำไมจึงเป็นดังนั้น ก็เพราะมีเราเข้าไปเกี่ยวอยู่ในเรื่องทั้งหลาย มีเราเข้าไปเกี่ยวอยู่ในเรื่องอะไรบ้าง กำหนดดูเข้ามาที่รูปกาย ซึ่งประกอบด้วยธาตุต่างๆ อันมีขนาดยาววาหนาคืบ ซึ่งกำลังนั่งอยู่นี้ มีความรู้สึกอยู่ว่าเราเป็นรูปกายอันนี้ เมื่อรูปกายอันนี้เป็นอย่างไร เราก็เป็นอย่างนั้น เมื่อส่องดูเงาหน้าในกระจก ก็รู้สึกว่าตัวเรามีรูปร่างหน้าตาดังนี้ ถ่ายรูปเห็นรูปก็รู้สึกว่าตัวเราเอง และไม่ใช่เป็นความรู้สึกว่าเป็นเราเท่านั้นอย่างเดียว ยังมีความปรารถนาที่จะให้เราซึ่งเป็นส่วนรูปกายนี้ เป็นไปดังที่ชอบ เมื่อมีผู้มาชมรูปกายว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ยินดี ถ้ามีผู้มาติก็ไม่ชอบ บางทีแม้จะรู้อยู่ว่ารูปกายส่วนนั้นส่วนนี้ไม่ดี แต่เมื่อมีผู้มายกยอว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้ แม้จะรู้ว่าเขายกยอก็ยังชอบ นี้จึงมีความปรารถนาเข้าไปผสมอยู่อีกด้วย คราวนี้พึงกำหนดเข้ามาดูจิตที่น้อมออกไปรู้ ความรู้สึกอันประกอบด้วยความปรารถนาดังกล่าวมานั้น อันที่จริงก็เป็นอาการที่จิตน้อมออกรับรู้ ในเบื้องต้นก็น้อมออกมาเห็นรูปกาย เช่นส่องดูเงาหน้าในกระจก เห็นรูปกายของตนก็เป็นวิญญาณ ถ้าชอบรู้สึกเป็นสุขในการเห็นรูปกายของตน หรือเป็นทุกข์ก็ตาม เฉยๆก็ตาม ก็เป็นเวทนา จำได้หมายรู้ก็เป็นสัญญา คิดปรุงหรือปรุงคิดไปในเรื่องของกายของตน ก็เป็นสังขาร ฉะนั้นความรู้สึกนึกคิดต่างๆ อันเกี่ยวด้วยรูปกายของตนดังกล่าวมาแล้วนั้น จึงเป็นนามธรรมทั้งนั้น คืออาการที่จิตน้อมออกไปรับรู้ นามธรรมนี้เจืออยู่ด้วยความปรารถนาที่เรียกว่าตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก และอุปาทานคือความยึดถือ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงเป็นความรู้สึกนึกคิดที่ระคนอยู่ด้วยกิเลส อันที่จริงแม้จะมีความพอใจอยู่ในรูปกายของตน รูปกายก็เป็นรูปธรรม ความรู้สึกนั้นก็เป็นนามธรรม แม้จะรู้สึกว่าเป็นสุข แต่ว่าเมื่อพิจารณาให้ละเอียดแล้ว จิตก็เป็นจิตที่กระสับกระส่าย เทียบกันไม่ได้กับจิตที่สงบด้วยธรรมะ ถ้าได้เคยปฏิบัติธรรมะให้ได้รับความสงบด้วยธรรมะบ้าง ก็ย่อมจะรู้สึกดังกล่าวนี้ คราวนี้ยังมีข้อสำคัญอยู่อีกประการหนึ่ง คือต้องพยายามคิดหลอกตัวเองอยู่เสมอ เพราะว่ารูปธรรมนามธรรมดังกล่าวมานั้น เป็นสิ่งที่ประกอบด้วยอนิจจตา ความเป็นของไม่เที่ยง ทุกขตา ความเป็นทุกข์ คือทนอยู่คงที่ไม่ได้ อนัตตตา ความเป็นของไม่ใช่ตน ธรรมดาของรูปธรรมนามธรรมมีอยู่ดังนี้ ฉะนั้น รูปธรรมนามธรรมทุกอย่างจึงตั้งต้นด้วยเกิดและลงท้ายด้วยดับ ในระหว่างก็มีแปรปรวนไปเรื่อยๆ รูปธรรมเองที่ทุกๆคนมีความติดมีความยินดีอยู่เป็นหนักหนา ก็ต้องมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปดังกล่าว เมื่อเป็นดังนี้ก็ต้องคอยคิดทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นการที่จะหลอกตนเองให้มีความยินดีอยู่เสมอในรูปธรรมนั้น เมื่อรูปธรรมแปรไปในทางแก่ก็ต้องคอยหลอกตัวเองอยู่ว่ายังไม่แก่ เมื่อใครมาว่าแก่ก็ไม่ชอบ เมื่อเขาว่าตรงกันข้าม ทั้งที่ใครก็เห็นอยู่ว่าแก่หนักหนา แล้วก็ยังยินดี ชอบให้เขาหลอกด้วย และคอยหลอกตนเองอยู่ด้วยเสมอ ทั้งคอยคิดรั้งอยู่ว่าอย่าเพ้อเป็นอย่างนั้น อย่าเพ้อเป็นอย่างนี้ เมื่อรูปธรรมแปรปรวนไปเพื่อดับ ก็ต้องคอยคิดรั้งอยู่ว่าอย่าดับ เมื่อเป็นดังนี้จิตก็เป็นจิตที่ดิ้นรนกระสับกระส่ายไม่เป็นสุข ในอันที่คอยคิดฉุดรั้งคติธรรมดาอยู่ และไม่ยอมรับรู้ในคติธรรมดา นี้เพราะเหตุใด ก็เพราะความปรารถนาอันเรียกว่าตัณหา คือความทะยานอยาก อันเนื่องไปถึงอุปาทาน คือความยึดถือ ยึดว่าเป็นเราเป็นประการแรก และยึดอะไรอื่นๆต่อไปอีก เมื่อเราไปยึดอยู่กับสิ่งที่เกิดที่ดับที่แปรปรวน สิ่งนั้นเกิดก็เป็นเราเกิด สิ่งนั้นดับก็เป็นเราดับ สิ่งนั้นแปรปรวนก็เป็นเราแปรปรวน รูปธรรมนามธรรมนั้นเกิดดับแปรปรวนอยู่เสมอ ไม่มีว่างเว้น เราจึงหมุนอยู่กับเกิดดับแปรปรวนอยู่ไม่ว่างเว้น เมื่อหมุนอยู่ดังนี้ก็เป็นตัวความทุกข์ ไม่ใช่เป็นตัวความสุขคือความสงบ ทั้งเมื่อรูปธรรมนามธรรมนั้นไม่เป็นไปตามที่ปรารถนาตามที่ยึดถือไว้ แต่ว่าไปพยายามยึดถือไว้ ก็ยิ่งเกิดความทุกข์ทับถมขึ้นอีกส่วนหนึ่ง อันปรากฏเป็นความแห้งใจ ความระทมใจเป็นต้นดังกล่าวมาแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้การที่จะทำให้เกิดความดับทุกข์ได้นั้น ก็จำเป็นที่จะต้องกำหนดดูตัวเราที่หมุนอยู่กับสิ่งเกิดสิ่งดับทั้งหลาย โดยเฉพาะคือที่หมุนไปอยู่กับรูปธรรมและนามธรรมทั้งหลาย ทั้งที่เป็นภายใน ทั้งที่เป็นภายนอก กำหนดดูให้รู้ว่าเมื่อตัวเรายังหมุนไปอยู่กับรูปธรรมนามธรรมอยู่ ก็ต้องเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป หมุนน้อยเข้าเพียงใดก็เป็นความดับทุกข์เพียงนั้น แต่จะหมุนน้อยเข้าเพียงใดนั้นก็จำจะต้องกำหนดดูตัวความปรารถนาและความยึดถือที่จิตใจของตัวเอง กำหนดดูให้รู้ว่านี่เกิดตัณหาคือความดิ้นรนปรารถนาขึ้นแล้ว นี่เกิดอุปาทานคือความยึดถือเข้าแล้ว ปรารถนามากยึดถือไว้มากก็เป็นทุกข์มาก ปรารถนาน้อยยึดถือไว้น้อยก็เป็นทุกข์น้อย ไม่ปรารถนาเลยไม่ยึดถือเลยก็ไม่เป็นทุกข์เลย เมื่อไม่ปรารถนาเลยไม่ยึดถือไว้เลยจึงไม่เป็นทุกข์เลยดังนี้แหละจึงจะเป็นความดับทุกข์อันเรียกว่าทุกขนิโรธ แต่ในขั้นปฏิบัติตั้งแต่ขั้นต้นขึ้นไปนั้นยังไม่สามารถจะปล่อยความปรารถนาปล่อยความยึดถือได้ทั้งหมด เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ให้มีความฉลาดในอันที่จะเลือกปรารถนายึดถือ คือควรปฏิบัติในทางที่ไม่ปรารถนาไม่ยึดถือความชั่วแต่ปรารถนายึดถือความดีไว้ให้มั่นคงเพียงเท่านี้ก็ดับความทุกข์ที่เกิดจากความชั่วได้ และได้รับความสุขที่เกิดจากความดีตามภูมิตามชั้น เมื่อปฏิบัติอบรมไปจนดีถึงที่สุดเมื่อใดก็ไม่ต้องปรารถนาความดีต่อไป เพราะว่าดีถึงที่สุดแล้วและเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ไม่จำต้องปรารถนาไม่จำต้องยึดถืออะไรต่อไปแต่นั่นเป็นขั้นสุดท้าย สำหรับในขั้นนี้ก็จะต้องปรารถนายึดถือในความดีไว้ก่อนคือปรารถนายึดถือในศีลในสมาธิและในปัญญาใช้ศีลเป็นเครื่องดับทุกข์ที่เกิดจากทุจริตต่างๆใช้สมาธิเป็นเครื่องดับทุกข์ที่เกิดจากนิวรณ์ต่างๆ ใช้เมื่อเกิดนิวรณ์ต่างๆขึ้นในใจก็หลบมาทำสมาธิให้ใจสงบนิวรณ์ก็เป็นอันว่าดับทุกข์ที่เกิดจากนิวรณ์และอบรมปัญญาเป็นเครื่องเลี่ยงเป็นเครื่องดับทุกข์ที่เกิดจากความดิ้นรนปรารถนาและความยึดถือที่ละเอียดไปกว่านั้น กล่าวคือกำหนดพิจารณาด้วยปัญญาดูรูปธรรมนามธรรมที่เกิดดับอยู่ให้เห็นเกิดเห็นดับเป็นคติธรรมดาเมื่อเป็นเช่นนี้แม้จะประสบอารมณ์อันใดก็ตามปัญญาที่เห็นเกิดดับก็ออกไปรับอารมณ์นั้นเมื่อเข้ามาถึงจิตก็ดับไปเสียแล้วด้วยปัญญาที่เห็นเกิดดับนั้นแม้เป็นอารมณ์ที่น่ายินดีสักเท่าใดที่น่ายินร้ายสักเท่าใดที่น่าหลงงมงายสักเท่าใดแต่เมื่อเข้ามาถึงจิตก็ดับไปเสียแล้วทันทีด้วยปัญญาที่เห็นเกิดดับดังนี้ อารมณ์นั้นก็หมดอำนาจจิตก็ไม่สะดุ้งสะเทือน แต่โดยปกติบุคคลทั่วไปประสบอารมณ์อารมณ์เข้ามาถึงจิตเข้ามาเกิดติดอยู่ในจิตเต็มที่เห็นรูปรูปนั้นก็เข้ามาติดอยู่ในจิตเต็มที่ได้ยินเสียงเสียงนั้นก็เข้ามาติดอยู่ในจิตเต็มที่อารมณ์จึงมีอำนาจมาทำให้ดิ้นรนกระสับกระส่าย แต่เมื่อมีปัญญาที่เห็นเกิดดับ คอยปลงอารมณ์ให้ดับไปเสียดังกล่าวนี้แล้ว ก็เรียกว่าปลงตก เมื่อปลงตกดังนี้ทุกข์ก็ตกไปด้วย ไม่เกิดขึ้นมาครอบงำจิตได้ นี้เป็นทางปฏิบัติเพื่อให้เกิดทุกขนิโรธ คือความดับทุกข์ เมื่อหมั่นพิจารณานามรูปให้เห็นเกิดดับ หัดปลงใจให้เห็นคติธรรมดาอยู่ดังนี้ ก็จะเป็นอุบายซึ่งแก้ทุกข์ได้ตามภูมิตามชั้น และเมื่อแก้ทุกข์ได้ดังนี้ใจไม่เป็นทุกข์ ก็จะมีกำลังสติ มีกำลังปัญญาที่จะคิดแก้ไขทุกข์ข้างนอก ที่จะต้องเผชิญอยู่ได้ตามความสามารถ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมะในพระพุทธศาสนา เมื่อฉลาดในวิธีปฏิบัติก็ย่อมสามารถนำไปใช้เป็นอุบายแก้ทุกข์ได้ทุกๆอย่าง และสามารถที่จะเอาใจรอดได้จากความทุกข์ แม้ที่ต้องเผชิญอยู่ หรือประสบอยู่โดยรอบด้าน พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เป็นสรณะ คือที่พึ่งได้อย่างแท้จริง ก็เพราะสอนวิธีที่ดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง แต่ก็ต้องศึกษาและปฏิบัติแม้ตามที่กล่าวมานี้ จึงจะได้ประสบผลคือความพ้นทุกข์ตามภูมิตามชั้นของการปฏิบัติ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่ กลับมาติดตามรับฟังแนวปฏิบัติในสติปัฏฐาน ธรรมกถาในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชีด้วยนะคะ ท่านสามารถสนับสนุนช่องอ่านให้ฟัง by She ด้วยการกดปุ่มขอบคุณ หรือสแกน คิว อาร์ Code ดังภาพที่ปรากฏบนหน้าจอของท่านขณะนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ